เรื่องของการบินเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเอง แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว ในเรื่องราวชุดนี้เราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันครับ แล้วก็ไปสำรวจการเดินทางอันน่าทึ่งของประวัติศาสตร์การบินด้วยกัน นี่แหละครับคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน จากแค่ปีกที่ทำจากไม้กับผ้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ กลายมาเป็นการบินที่เร็วกว่าเสียงได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกการเดินทางอันน่าทึ่งของนวัตกรรมที่ว่านี้กันครับ คือต้องบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับฝันอยากจะโบยบินได้เหมือนนกมานานมากแล้ว นานเป็นร้อยๆปีเลยแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เป็นได้แค่ความฝัน อย่างภาพที่เห็นอยู่นี่คือภาพร่างออนิตอปเตอร์ของเลโอนาร์โด ดาวินชี มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าจินตนาการของคนเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหน มันไปไกลกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นเยอะเลย แล้วที่มันเจ๋งก็คือความฝันที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดที่เดียวบนโลกนะครับ แต่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกเลย แล้วก็ยาวนานเป็นพันปีด้วย อย่างในสไลด์นี้ก็จะเห็นเลยตั้งแต่ว่าวในจีนโบราณ การพยายามร่อนตัวของอับบาส อิบน์ ฟิรนาสในสเปน ไปจนถึงการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติของดาวินชีในอิตาลี โอเค จากโลกแห่งความฝันนะครับ คราวนี้เรามาสู่โลกแห่งความจริงกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าความสำเร็จจริง ๆ ครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งจะว่าไปมันก็ไม่ได้เริ่มจากเครื่องบินนะครับ แต่เริ่มจากบอลลูนกับเรือเหาะต่างหาก และนี่แหละครับภาพของวินาทีประวัติศาสตร์เลย ปี 1783 พี่น้องตระกูลมงกอนเฟียที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ เขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกเลย ที่มนุษย์เราสามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้สำเร็จ ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายที่ตะลึงกันไปหมด มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เบากว่าอากาศ และเป็นก้าวแรกที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ของการพิชิตท้องฟ้าเลยครับ แต่ก็นะครับ ทุกความสำเร็จมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่เสมอ สไลด์นี้เนี่ยชัดเจนเลยคือมันเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ ระหว่างความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ กับอันตรายที่มันแฝงตัวอยู่ในการบินยุคแรก ๆทำให้เห็นเลยว่าเดิมพันของนักบุกเบิกเหล่านี้เนี่ยมันสูงขนาดไหน เอาละครับ จากบอลลูนทีนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การบินแล้ว นั่นคือการมาถึงของคนที่จะมาแก้ปัญหาการบินแบบมีเครื่องยนต์ และคุมได้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะ มันเริ่มต้นจากร้านจักรยานธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งเท่านั้นเองครับ ภาพนี้เลยครับ ภาพที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลจริง ๆ วันที่ 17 ธันวาคม 1903 ณ เนินทรายที่คิตตี้ฮอคสองพี่น้องเจ้าของร้านจักรยาน ได้เปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ นี่คือรุ่งอรุณแห่งยุคการบินอย่างแท้จริง และเป็นวินาทีที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เลย แล้วรู้ไหมครับว่าเที่ยวบินแรกที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเนี่ยมันนานแค่ไหน คำตอบก็คือ 12 วินาทีครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดแค่ 12 วินาทีเท่านั้นเอง แต่มันคือ 12 วินาทีที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า มนุษย์เราบินได้จริง ๆ แล้ว คือต้องบอกว่าหัวใจสำคัญจริงๆ เนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์นะครับ แต่คือระบบควบคุมต่างหาก สิ่งที่ทำให้พี่น้องไรท์เหนือกว่าคนอื่นเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าการควบคุม 3 แกน โดยเฉพาะการบิดปีกหรือ wing wobbling เนี่ยแหละครับ ที่เขาได้ไอเดียมาจากการทรงตัวบนจักรยาน มันทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้อย่างสมบูรณ์ เป็นครั้งแรกของโลกเลย แล้วที่มันน่าทึ่งสุดๆ เลยก็คือ ไอ้เจ้าเครื่องจักรที่เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบเนี่ยนะฮะมันสร้างมาจากวัสดุที่แบบธรรมดามากๆเลยนะครับ ไม้ผ้าเครื่องยนต์เล็ก ๆ ที่มีแรงม้าแค่ 12 ตัว ทุกอย่างมันคือเครื่องพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะของสองพี่น้องคนนี้ได้ดีที่สุดเลย ไอ้เจ้า 12 วินาทีแห่งความสำเร็จของพี่น้องไรท์เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันเหมือนเสียงปืนที่ดังปั้งขึ้นมา เป็นสัญญาณเริ่มต้นการแข่งขันครั้งใหม่เลยครับนำไปสู่ยุคที่นักบินผู้กล้าหาญรุ่นต่อๆมา ได้ขึ้นไปท้าทายขีดจำกัดของท้องฟ้ากันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ดูภาพนี้สิครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ ลองเทียบกันดู จากเครื่องร่อนของเซอร์จอร์จเคลลี่ในปี 1853 มาเป็นเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียงอย่างคองคอร์ด โห แค่100กว่าปีเองนะครับ เราก้าวกระโดดจากการร่อนลงเนิน ไปสู่การเดินทางข้ามทวีปที่เร็วกว่าเสียงได้ พอพูดถึงยุควีรบุรุษแห่งการบินน่ะนะ มีชื่อหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลย ขาดไม่ได้จริงๆครับอมิเลีย เอียฮาร์ตเธอไม่ได้เป็นแค่นักบินนะครับ แต่เธอคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่กล้าทลายกำแพงทั้งบนฟ้าและบนดิน ต้องย้ำเลยนะครับว่าเธอไม่ใช่แค่นักบินหญิงนะครับ แต่เธอคือหนึ่งในนักบินที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเลย ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินเดี่ยวข้ามแอตแลนติกทำลายสถิติเป็นว่าเล่น และแน่นอนครับ เรื่องราวการหายตัวไปของเธอ ก็ยังคงเป็นปริศนาที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ อันนี้เป็นเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่ารักดีนะครับทำให้เราเห็นภาพเธอชัดขึ้นเลย ของที่เธอต้องพกติดตัวเวลาบินไกลๆเนี่ย ก็คือซุปมะเขือเทศร้อนๆ กับเกลือแอมโมเนียสำหรับดมจะได้ไม่หลับ เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ทำให้เราเข้าถึงตัวตนของตำนานคนนี้ได้มากขึ้นจริง ๆ โอเค จากเรื่องการเดินทางไกลของเอียฮาร์ดนะครับ คราวนี้เรามาเปลี่ยนโหมดกันบ้าง ไปสู่เรื่องของความเร็วล้วนๆเลย และถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วก็ต้องคนนี้เลยครับ ชักเยเกอร์ ชายผู้ที่มาเพื่อทลายกำแพงที่มองไม่เห็นบนท้องฟ้า ความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1947 ในยุคที่คนยังเชื่อกันว่า เฮ้ย ถ้าบินเร็วกว่าเสียงเมื่อไหร่เนี่ย เครื่องบินได้แตกเป็นเสี่ยงๆแน่ แต่เขาก็ทำได้ครับ ขับเจ้า Bell X1 ทะลุกำแพงเสียงได้สำเร็จ เป็นคนแรกของโลก เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของเรื่องราวในวันนี้กันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราเรียนรู้และจดจำประวัติศาสตร์เหล่านี้กันยังไง ภาพนี้เป็นภาพที่ทรงพลังมากๆนะครับ โศกนาฏกรรมของเรือเหาะฮินเดนเบิร์กเนี่ย มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุที่น่าเศร้า แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บอกว่ายุคของเรือเหาะโดยสารเนี่ยมันจบลงแล้ว แล้วมันก็ยังคอยย้ำเตือนเราอยู่เสมอว่าเทคโนโลยีการบินเนี่ย มันมีความเสี่ยงอยู่ด้วยเสมอ แล้วเราจะเรียนรู้จากอดีตพวกนี้ได้ยังไงล่ะ มันมีศาสตร์แขนงหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่าโบราณคดีการบิน พูดง่ายๆ ก็คือการตามรอยประวัติศาสตร์นี่แหละครับ โดยไปศึกษาซากเครื่องบินที่ยังหลงเหลืออยู่ตามที่ต่างๆ เพื่อประติดประต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเที่ยวบินสุดท้ายของมัน ใช่เลยครับ ภาพนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก นี่คือซากเครื่องบินของอัลค็อกกับบราวน์คนที่บินข้ามแอตแลนติกสำเร็จเป็นครั้งแรกเลยนะ ถึงแม้จะจบลงแบบนี้ก็เถอะ ทุกซากที่เห็นเนี่ย มันคือจิ๊กซอว์ทางประวัติศาสตร์ที่รอให้เราไปไขปริศนาอยู่ มันเหมือนกับที่ดรลิซ่าเดลีพูดไว้เลยครับว่า เครื่องบินทุกลำเนี่ยมันมีเรื่องราวของมันเอง โห พอมาย้อนดูเรื่องราวทั้งหมดนี้มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ การเดินทางของมนุษย์ในการพิชิตท้องฟ้าเนี่ย จากแค่ความฝันกลายเป็นความจริง จากแค่ 12 วินาที ไปสู่ความเร็วที่เหนือกว่าเสียง และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า ในเมื่อเราพิชิตท้องฟ้าได้แล้ว พรมแดนต่อไปมันคือที่ไหนกันล่ะ